สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ นะตอนนี้ก็ได้ทำการแยกนะ ปูนนะ ที่ทำการฉาบครั้งที่แล้วเนาะออกหมดแล้วนะฮะ เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้ก็ นะเราใช้เป็นโอ้อันนี้มันแข็งได้ตรงนี้ เราใช้เป็นปูนกาวเลยนะ เอฟ ซี ทุกท่าน อ่านะครับผม นี่ครับปูนกาวตา จระเข้นะฮะแล้วก็ทำสูตรใหม่นะครับ ลุงนี่ทำสูตรใหม่นะฮะ เอฟ ซี อ่ะ เอาอะไรนี่
กระดาษ
เอากระดาษปูนเนาะ เอากระสอบปูนนะ ยัดเข้าไปในตรงนี้นะฮะ เอฟ ซี ก่อนที่จะทำการฉาบนะครับผม
มันตรงรอยต่อ
เออ นี่ครับ เอา ผมก็ไม่รอช้านะ เอฟ ซี ทำการผสมปูนกันเลย นะครับ งวดเอ่อเที่ยวนี้ไม่อยู่ก็ไม่รู้ว่า จะพูดยังไงเนาะ ทำทุกวิถีทางแล้วนะฮะ น้ำก็ต่างกับตรงนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เราต้องกักเก็บน้ำนะ เอฟ ซี ทุกท่าน งึดเนาะ ถังนั้นนะครับใช้ปูนเหมือนกันนะแต่มันอยู่นะ เอฟ ซี ทุกท่าน ถังนี้เนี่ยงืดหลายนะฮะ ไม่อยู่
มันมีมันมีสองท่อนสามท่อน น้ำมันเยอะ
โอ้ยน้ำมันขึ้นตั้งแต่ท่อนแรกไม่อยู่
จากตรงนี้ พื้นพื้น แห้งเนาะ ก็ เราเอาไปแช่น้ำก่อน
ฮะ
เอาลงไปแช่น้ำก่อน
เออไม่ใช่น้ำเขาเอาขึ้นมาบ่
ใช่ อันนี้ก็รถไถไปดึงขึ้นมา
แม่มาตาย แม่ยังบอก มามาเป็นตากล้องให้หน่อย โอ้เหนียวมากเลยฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน โอ้ย ลืมไป เรามีที่ผสมปูนอยู่นี่หว่า
ไม่เขียนมา
ไม่เรามีที่ผสมปูนกาวอยู่ เดี๋ยวไปเอามาก่อน สว่านเราก็มีอยู่เนาะ
เอาเลยเดี๋ยวนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวไปเอามาปั่นดีกว่า นะลืมไปนะครับพี่น้อง ลืมไปว่าเรามี ที่ผสมปูนอยู่เนาะ
ที่แยกปูน
โอ้โหนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี
ต้องใช้ถุงรองดูนะครับก็คือ ท่อนหนึ่งเนาะ
โอ้โห
มันนี่นะเฮ้ย
โอ้ไม่ไป
มันไม่คือผสมใส่คุกเด้อ ถ้าผสมใส่คุกนะได้ มันกว้างเกิน มันปั่นไม่ได้
ได้จะทำไมจะปั่นไม่ได้
ได้หรอ
ตอนนี้มัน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 แตก
ไม้ไหนติดเปล่านี้
นะ
ไม้นะ
มันฮ้อนเลย
นี่ครับ
นี่ให้ เอฟ ซี ทุกท่าน
ต้องใช้ปูนรอง
โอ้โห
นี่เกลือเป็นกระดาษเนาะ ลองดูนะคือ
เดี๋ยวนี้ปูนละเอียดดีนะให้ เอฟ ซี
ใช้กระดาษโรยรูรั่วก่อน พอไอเดียก็
โอ้โห
ใกล้จะเสร็จแล้วท่อนนึง รออีกแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
ลองเลย
อ่ะไม่รอช้านะครับพี่น้อง
เอาท่อนท่อนนี้ก่อนนะ
ท่านไหน
นี่
ท่านนี้หรอ
ลองดูว่าเอาเอา กระดาษ
เอาแกะออกหมดเลยเหรอนะ
ใช่
อืม
เอากระดาษ
เอากระดาษ กระสอบปูนจิกก่อนวะ
กระดาษเย็บดู เจ้าทำไมไม่รดน้ำก่อนล่ะ มันแห้งแล้วนี่
อยู่อยู่
มาก็คุยกันพี่น้องแกมาจากไหนแกมาจากไหนเนาะก็ ตอนนี้ก็กำลัง ตาบ ถังนะคะพี่น้อง ฉาบถังนะให้น้ำมันอยู่นะเพราะว่าที่ผ่านมามันไม่อยู่มันไม่สามารถที่จะ
มาเอาน้ำมา
เก็บน้ำได้เนาะมันซึมออกนะคะ โอ้กว่าจะค่ำพี่น้องเอ้ยไม่รู้จะเสร็จไหมดูสิทำแจ๊กแจ๊กแจ๊กนะ ฉาบถังน้ำนะคะ ถังน้ำสี่ท่อนนี้รู้สึกว่าสองสามครั้งแล้วแหละที่ทำนะ
ยากมากเลย
แต่ไม่สามารถที่จะเก็บน้ำได้สักทีนะคะ วันนี้ ห้าโมงแล้วนะตอนนี้โอ้ยแดดก็ยังร้อนอยู่นะคะ
นะครับ ผมก็จะ เอากระดาษก่อนเนาะ
ครั้งนี้นะคะถ้า
น่าจะอยู่นะครั้งนี้นะ
ถ้าไม่อยู่ก็
ดูแล้ว
เลิกนะพี่น้องนะ มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ